คลิปนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องอาการเจ็บป่วยของไก่นะครับที่มีเพื่อนๆถามกันเข้ามามากนะครับว่ามีวิธีป้องกันแล้วก็รักษายังไงนะครับ เรื่องแรกนะครับอมพนำนะครับ อมพนำสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับเกิดจากตอนที่เราเอาไก่ไปซ้อมนี่แหละนะครับแล้วไก่เขากัดปากกันเขาจิกปากกันนะครับก็เลยทำให้เกิดแผลที่มุมปากนะครับแผลที่มุมปากด้านในสุดท้ายก็จะกลายเป็นอมพนำได้นะครับ วิธีป้องกันนะครับ หลังจากเราเอาไก่ไปซ้อมเสร็จเนี่ยเราให้เราดูนะถ้าไก่มีการกัดปากกันแล้วมีแผลที่มุมปากเนี่ย วิธีป้องกันนะครับให้เราใช้น้ำมะนาวนะครับฝานมะนาวนะครับแล้วก็บีบน้ำมะนาวใส่แผลนะครับแต่ต้องหลังจากที่เราปั่นคอป้อนน้ำเช็ดหน้าเช็ดตาเสร็จแล้วนะครับ ให้เราบีบน้ำมะนาวนะครับ ใส่ไปที่แผลที่มุมปากด้านในได้เลยนะครับ น้ำมะนาวนะครับจะไปช่วยฆ่าเชื้อนะครับแล้วทำให้แผลเนี่ยไม่กัดหนอง นะครับ ไก่ก็จะไม่เป็นอมพนำนะครับ แต่นี่กรณีถ้าเป็นไปแล้วล่ะนะครับไก่เป็นอมพนำ แล้วเราจะรักษายังไงนี่วิธีรักษานะครับ ก็ ผมนะครับผมใช้ไลฟาดินนะครับเป็นยาคนขวดประมาณขนาดนี้นะครับซื้อได้ที่ร้านขายยาคนนะครับขวดละ ไม่น่าจะเกิน80 บาทนะถ้าผมจำไม่ผิด60 ถึง 80ในขวดนั้นมี3เม็ดนะครับ แต่ยาไลฟาดินมันมีข้อเสียอย่างนึงคือตอนไก่กินแล้วอ่ะกระเพาะจะ ไก่จะย่อยช้านะครับไก่จะย่อยอาหารช้า วิธีการให้นะผมให้อย่างนี้ คือ ผมให้อาหารมื้อเช้านะครับไก่ให้อาหารมื้อเช้าปกติ พอสักบ่ายๆนะครับข้าวในกระเพาะเริ่มจะน้อยแล้วนะครับเริ่มใกล้จะหมดแล้วผมก็จะให้ยาไป1เม็ดนะครับ แล้วตกเย็นก็ดูว่าไก่ย่อยหมดไหมถ้าไก่ย่อยหมดก็เติมข้าวได้นะครับแต่ไม่ต้องให้เยอะนะครับ ก็ทำอยู่อย่างเงี้ยนะครับประมาณ 2-3 วันนะไม่ต้องให้เต็มกระเพาะนะครับประมาณ 2-3 วันนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงไลฟาดินนะครับจะทำให้ไก่เนี่ยถ่ายออกมาเป็นสีแดงนะครับไก่เนี่ยจะถ่ายออกมาเป็นสีแดง คือยาตัวนี้จะให้แค่เม็ดเดียวพอนะครับยาตัวนี้จะอยู่ในตัวไก่เนี่ย 3-4 วันช่วงนั้นนะไก่จะถ่ายมาเป็นสีแดงนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับไม่ใช่เลือดไม่ใช่อะไรนะ ที่เขาถ่ายออกมาเป็นสีแดงนะคือยาที่เขาดูดซึมไปใช้ไม่หมดเขาก็จะถ่ายออกมาเป็นสีแดงนะครับยาตัวนี้ดีมากนะครับแล้วอมพนามที่เห็นนะจะค่อยๆยุบไปเลยนะครับจะยุบอย่างเห็นชัดๆเลยนะครับอีกวันจะค่อยๆยุบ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 ลงจนหายนะครับ ให้เม็ดเดียวนะครับเม็ดเดียวพอเม็ดเดียวก็หายแล้วนะครับแต่ ถ้ากรณีเพื่อนๆเป็นหนักจริงๆอ่ะมันอาจจะใหญ่มากผ่านไป3วันแล้ว ยังไงมันดีขึ้นแน่นอนนะมันยุบขึ้นแน่นอน ยุบลงไปแน่นอนครับถ้าผ่านไปสัก4วันแล้วเพื่อนๆดูแล้ว มันยังไม่ยุบยังไม่หมดเนี่ยยังเหลืออยู่นะครับอาจจะให้อีกเม็ดนึงก็ได้นะครับแล้วเรื่องอาหารนะครับ ให้เหมือนเดิมนะครับคือไก่มันจะย่อยช้ากินตัวนี้มันจะย่อยช้าถ้ามื้อไหนเขาย่อยไม่หมด เพื่อนๆไม่ต้องให้เพื่อนๆไม่ต้องให้ไม่ต้องเติมข้าวให้อีกนะครับไลฟาดินตัวนี้ดีนะครับมันจะย่นเวลาได้เยอะเลยนะครับ แต่ต้องเข้าใจวิธีการใช้นะครับ เรื่องที่สองนะครับถ้าเราไปซ้อมกลับมานะครับซ้อมหลังจากซ้อมเสร็จแล้วไก่นะปากช้ำปากช้ำหมายถึงปากที่จะงอยนะครับ มีการช้ำนะมีการห่อเลือดนะครับบางตัวกดนี่เห็นเลือดวิ่งเลยนะครับที่ปากหรือไม่มีการห่อเลือดขึ้นมามีการช้ำเนี่ยให้เราใช้มีดคัตเตอร์เจาะได้เลยนะครับ เจาะแค่เปลือกมันเข้าไปนะครับพออากาศเข้าก็พอนะครับเจาะเป็นรูเล็กๆนะไม่ต้องใหญ่ แล้วก็ เดี๋ยวมันจะสมานไปกันเองนะครับแต่ถ้าเราไม่เจาะเนี่ยเราปล่อยทิ้งไว้เนี่ย ตรงฟองอากาศหรือตรงเลือดที่คั่งอยู่ตรงนั้นนะสุดท้ายแล้วจะกลายเป็นฟองอากาศ นึกออกนะครับสุดท้ายแล้วเลือดตรงนั้นจะกลายเป็นฟองอากาศก็จะเป็นช่องว่างที่เราเห็นแล้วเวลาไก่เราเอาไก่ไปเตะมันจะชอบหลุด นะครับจะเป็นข้อเสียนะมันจะชอบหลุดวิธีป้องกันง่ายๆก็คือหลังจากมีเนี่ยเราเจาะได้เลยแล้วก็เลี้ยงตามปกติต่อไปได้เลยนะครับ อันนี้เรื่องปากนะครับแล้วก็ เรื่องขานะครับขาเจ็บไปซ้อมกลับมาไก่ขาเจ็บนะครับลุกไม่ขึ้น เกี่ยวกับขาเจ็บเกี่ยวกับลุกไม่ขึ้นพวกนี้นะครับยกขานะครับ ก็ให้เพื่อนๆฉีด เพนไดสเต็ปได้เลยนะครับตัวที่ผมแนะนำไว้ในการรักษาไก่หลังชนนะเพื่อนๆที่มีก็ฉีดตัวนั้นเข้าไปได้เลยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็หายนะครับฉีดแล้วก็พักก็หายแต่อย่าเพิ่งรีบเอาไก่ไปวิ่งสุ่มนะครับต้องรอให้เขาหายสนิทก่อนนะครับเพราะแผลมันอยู่ข้างในนะ เพนไดสเต็ปตัวนั้นช่วยได้นะแต่แล้วมีอีกกรณีนึงคือกรณีที่เป็นหนักนะครับ เป็นหนักจริงๆอะเพนไดสเต็ปเอาไม่อยู่นะครับเช่นเราฉีดเพนไดสเต็ป ถ้าไก่ไม่หนักมากนะครับไม่เกิน3วันนะครับไก่จะดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับไม่เกิน3วันไก่ก็จะเดินได้ปกติแล้วแต่ถ้ายังหนักเนี่ยเจ็บขาหนักอยู่นะครับให้ใช้ไลฟาดินนะครับ ตัวที่ผมแนะนำไปที่ ปากเป็นอมพนามนะครับใช้ตัวนั้นได้นะครับหลักการเดียวกันนะครับ เพราะพวกนี้ถ้าคือเขามีการอักเสบที่ขา ก็เหมือนกับอมพนามนะครับมีการอักเสบถ้าเราไม่ไปหยุดการอักเสบอ่ะมันก็จะกัดเป็นหนองที่เคยเห็นข้อบวมอะไรบวมนึกออกใช่ไหมครับมันก็จะเป็นหนองหรือไม่มันก็จะสร้างผังผืดขึ้นมานะเราต้องหยุดการอักเสบตรงนั้นก่อนนะครับ ก็คือไลฟาดินนะครับแต่หลักในการใช้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับไก่มันจะย่อยช้านิดนึงนะครับแล้วไก่จะถ่ายเป็นสีแดงนะครับไม่มีอะไรนะครับ เรื่องที่สามนะครับ ก้อยหักนะครับจำเป็นต้องคว้านเอาก้อยออกไหมนะครับ ผมจะบอกอย่างนี้ก่อนสมมตินี่คือก้อยใช่ไหมครับนี่คือก้อยนะครับและนี่คือเล็บก้อยต้องแยกก่อนนะครับเล็บก้อยถ้าเล็บก้อยเนี่ยหักตรงปลายนะครับหักตรงกลาง หรือว่าหักเข้ามาชิดๆตรงเนื้อเนี่ย แต่ไม่มีผลอะไรกับนิ้วก้อย ไม่จำเป็นต้องผ่าไม่จำเป็นต้องคว้านก้อยออกนะครับ พันพลาสเตอร์ทิ้งไว้นะครับ 2-3 วันเดี๋ยวก็หายแล้วนะครับ ถ้าเป็นตรงกลางเป็นตรงปลายนะครับเป็นที่เล็บอ่ะไม่เป็นไร แต่กรณีที่เราจะต้องคว้านออกนะครับก็คือหักข้างในนะครับคือมีการอักเสบข้างใน ข้างในก็หมายถึงเล็บนี้เขาจะมีส่วนข้างในและส่วนที่ยื่นออกมาใช่ไหมเป็นกระดูกนะข้างในเป็นส่วนของกระดูกนะเป็นกระดูกข้อสุดท้าย นะ ถ้าเกิดอักเสบตรงนั้นนะต้องคว้านออก คราวนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันอักเสบข้างในนั้นนะครับ ดูจากอย่างนี้ดูจากการยกขาของไก่ก็ได้นะแล้วมันจะบวม นะครับถ้าเป็นข้างในเนี่ยมันจะต้องมีอาการบวมอย่ารอให้บวมเยอะนะครับบางตัวมันลามขึ้นข้อเลยนะครับ ก็ให้หาคนที่เป็นผ่าออกให้นะครับหรือว่า ก็ต้องให้หาคนที่เป็นนะครับผ่าออกให้หรือไม่ก็ผมเห็นมีคนทำคลิปกันเยอะนะครับผ่าก้อย ก็ผ่าตามนั้นได้เลยนะครับ ส่วนถ้าผมมีเวลาผมจะทำให้ดูนะครับเรื่องผ่าก้อย ผมบอกเทคนิคนิดนึงก็ได้บอกเลยนะเผื่อไม่ได้ทำ ผมจะเอา เกล็ดนะครับเกล็ดสุดท้ายเนี่ย อันนี้คือก้อยนะครับนี่คือเกล็ดสุดมันก็จะมีเกล็ดเรียงขึ้นไปนึกออกใช่ไหมผมจะเอาเกล็ดสุดท้ายนี้ออกนะครับผมใช้มีดคัตเตอร์นะครับปาดเกล็ดสุดท้ายนี้ออกเลย แล้วผมใช้กรรไกรตัดหนังนะที่ปลายแหลมๆคว้านเอาก้อยออกนะครับคว้านให้ถึงกระดูกเลยนะครับกระดูกข้อสุดท้ายเนี่ยมันจะติดกับก้อยนี่ คว้านออกเลยนะครับพอออกปุ๊บคราวนี้จะเหลือแต่เนื้อยื่นนึกออกนะครับก้อยตัวนี้ไม่มีแล้วมันจะเหลือแต่เนื้อยื่นมาผมจะแทงเข็มนี่หนึ่งเข็มนะครับแทงเข็มที่นี่หนึ่งเข็มแล้วดึงขึ้นมานะเข็มก็ได้นะแทงนี่แล้วดึงแล้วก็มาแทงกับเกล็ดอันที่สองที่เรายังไม่ได้ตัดออกอยู่ตรงนี้นะแทงเข้าไปนะเสร็จแล้วดึงมามัด ตรงนี้นะครับมันจะพับขึ้นมาพอดีนะครับไอ้เนื้อตรงนี้จะพับขึ้นมาพอดีแผลจะอยู่ข้างบนนะครับแล้วจะหายไว นะครับก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ก้อย พูดถึงเรื่องก้อยแล้วผมพูดถึงเรื่องการพันก้อยด้วยเลยก็ได้นะเพราะมีหลายคนพันไม่ถูกนะสมมตินี่คือนิ้วก้อยนะครับ ที่เขาพันก้อยเขากลัวก้อยหักเนี่ยคือเขาไม่ใช่กลัวนิ้วก้อยนิ้วนี้หักนะ เราไม่ได้กลัวนิ้วก้อยนิ้วนี้หักเรากลัวเล็บก้อยที่ยื่นออกมาเนี่ยหัก เวลาพันไม่ต้องพันถึงตรงนี้นะพันแค่นี้ก็พอนะ พันแค่นี้ออกมาก็พอเพราะถ้าเราพันถึงตรงนี้ผมเห็นบางคนพันหนามากเลยพันถึงตรงนี้ตรงนี้เขาเอาไว้ขยับนะครับมันเป็นข้อต่อจังหวะไก่เขาลงเนี่ยเขาต้องขยับเขาต้องใช้ข้อตรงนี้นะครับ ถ้าเราไปพันถึงเนี้ยมันจะลามให้ก้อยหักได้ง่าย แล้วก็จะทำให้ไก่ยืนทรงตัวไม่ดีนะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องพันแล้วก็พูดอีกเรื่องเลยแล้วกันเดือยไก่นะพันเดือยไก่เวลาพันซ้อมเนี่ยพันเป้านะครับ พันผ้านวมพันผ้ายีนนะครับนี่คือก้อยนะครับหลายคนพันอย่าไปเอาใหญ่จนลงมาติดก้อยอย่างนี้นะครับ หลายคนนะทำอย่างนี้เลยนะครับเป็นสาเหตุที่ไก่ยืนไม่ดีนะครับ แล้วก็สาเหตุที่ทำให้ก้อยหักนะครับต่ำกว่าเดือยลงมานิดเดียวพอนะครับเวลาเราพันผ้ายีนหรือว่าพันผ้านวมก็ช่างอย่าไปกดก้อยนะครับอย่าไปพันกดถึงก้อยนะครับก็จะทำให้ก้อยหักได้และทำให้ไก่ยืนไม่ดีนะครับ เรื่องก้อยคราวนี้เรื่องประหลวดนะครับประหลวดหัวนะครับประหลวดคาง ประหลวดหัวประหลวดคางคือหลังจาก คือการเกิดสาเหตุการเกิดประหลวดผมบอกไว้ในคลิป รักษาไก่หลังชนไว้แล้วนะครับสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ แล้วก็วิธีป้องกันนะครับผมบอกไว้ในนั้นแล้ว คลิปนี้ผมจะพูดวิธีรักษาเลยแล้วกันนะครับ สมมุติถ้าไก่เราเป็นประหลวดหัวนะครับ หลังจากเราไปซ้อมเสร็จกลับมาเนี่ยประหลวดหัวหรือประหลวดคางก็แล้วแต่หลังจากเราไปซ้อมเสร็จกลับมาพอหน้าเริ่มตกสะเก็ด ที่หัวนะถ้าไก่จะเป็นประหลวดนะครับที่หัวจะเริ่มแข็งแข็ง นะจะเริ่มแข็งแข็งเป็นแผ่นอย่างนี้ที่คางก็เหมือนกันนะครับจะแข็งแข็งเป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่อย่างนี้เลยเราจับจะเห็นเลยนี่แหละคือประหลวดนะครับต้องผ่านะครับ แต่ว่าเราจะยังไม่ผ่าเดี๋ยวนั้นนะครับ ต้องรอให้ประหลวดเนี่ยมันรวมก่อนประหลวดเกิดจากเลือดนะครับคือเลือดที่มันแตกอยู่ข้างในเนี่ย แล้วมันไปไหนไม่ได้นะมันมีเลือดแตกอยู่ในคางนะครับแล้วมันไปไหนไม่ได้สุดท้ายมันก็กลายเป็นประหลวดตอนแรกเขาจะเป็นแผ่นอย่างนี้ก่อนนะเป็นแผ่นที่หัวก็จะเป็นแผ่นเลยนะผ่านไปผ่านเวลาผ่านไป แผ่นนี้จะค่อยๆรวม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 นะรวมจนเป็นก้อนนะครับ ก็2 อาทิตย์3 อาทิตย์นะครับแล้วแต่ว่าไก่เจ็บมากเจ็บน้อยแล้วมีเลือดในนั้นมากหรือน้อยนะเพื่อนๆต้องจับดูนะครับ ถ้าเราจับดูเรารอให้เขาจนรวมเป็นก้อนรวมเป็นก้อนแล้วอ่ะเราถึงจะผ่าออกนะ การผ่าก็ ต้องผ่านะก็ผ่าธรรมดานะครับ ถ้าเป็นประหลวดที่หัวถ้ามีคนเป็นนะครับก็ให้เขาผ่าให้นะครับแต่ถ้าเราอยากจะผ่าเองก็ผ่าได้นะครับไม่ยาก ก็บีบขึ้นมาเลยนะครับรอจนเขารวมเป็นก้อนก่อนครับบีบแล้วก็ใช้มีดโกนก็ได้นะมีดคัตเตอร์ก็ได้ผ่าได้เลยนะผ่าเสร็จแล้วก็บีบออกมาเขาจะออกมาเป็นก้อนเลยนะครับผมจะแนะนำเรื่องการเย็บอย่างเดียวนะครับสมมุติแผล เขาจะมีแผลใช่ไหมครับ หลังจากเราผ่าเนี่ยจะมีแผลเนี่ยเราไม่ต้องเย็บถี่นะครับ เราไม่ต้องเย็บถี่นะครับสมมุติแผลกว้างขนาดนี้เราเย็บ2 เข็มก็พอ เราเย็บแค่พอให้เนื้อเขามาชนกันนึกออกนะครับ ไม่ต้องเย็บแน่นจนเนื้อเขามาบีบกันนะครับแค่ให้เนื้อสองฝั่งหนังสองฝั่งเขามาชนกันก็พอเย็บ2 เข็มก็ได้ถ้าเราเย็บเราดึงแน่นเกินเนี่ย มันจะกลายเป็นแผลเป็นนะครับแล้วมันจะทำให้หนังไก่ตรงนั้นนะเสียรูป เพื่อนๆไม่ต้องกลัวไม่ติดนะครับเดี๋ยวสนิทเอง ผ่านไปสัก7 วันก็ ตัดเอาด้ายออกเย็บสัก2 เข็มก็พอเย็บห่างๆนะ เย็บห่างๆไม่ต้องชิดพอเราเห็นหนังเขามาติดกันอย่างเงี้ยนะไม่ต้องให้ถึงขั้นบีบนะเพราะถ้างั้นจะเป็นแผลเป็น คางก็เหมือนกันนะครับคางเราดูถ้าเราผ่าแล้วถ้าแผลไม่ใหญ่ก็ไม่จำเป็นต้องเย็บนะครับผ่าเสร็จแล้วบีบออกก็ไม่จำเป็นต้องเย็บ แต่จะให้ง่ายนะครับอย่าลืมอย่างที่ผมบอกต้องรอให้รวมก่อนนะครับต้องรอให้รวมก่อน สาเหตุการเกิดนะครับผมเล่าผมบอกและบอกไว้ใน คลิปการเลี้ยงการรักษาไก่หลังชนนะให้ไปดูตรงนั้นนะครับสาเหตุว่าเกิดจากอะไรและป้องกันยังไงนะที่ผมพูดนี่คือสุดท้ายแล้วคือการผ่าเอาออกนะ แล้วก็ เรื่องตานะครับ ไก่ไปชนไปซ้อมเสร็จหรือไปชนเสร็จกลับมาเนี่ยมีการเจ็บตานะครับของผมนะครับไก่เจ็บตาเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าเขาเจ็บเขามีแผลที่ขอบตานะครับหรือเจ็บที่ในตานะครับเราต้องดูให้ออกนะครับ โดยส่วนตัวของผมนะผมก็จะไปร้านขายยาคนนี่แหละครับผมก็จะไปเล่าให้เขาฟังว่าผมจะซื้อยามาหยอดตานะครับ แต่ไปหยอดให้ไก่มันมีแผลมีแผลหรือว่ามีแผลในตาหรือว่า ตาข้างใน ฝ้าหรือว่ามีอะไรเงี้ยเราเล่าให้เขาฟังได้ นะครับเดี๋ยวคนจัดยาเขาก็จะจัดของคนนั่นแหละให้เราไปบอกเขาได้เลยนะว่าเราจะไปให้ไก่ คือมันแยกนะครับเจ็บที่เป็นที่หนังตาก็อย่างนึงเป็นที่ในตาก็อย่างนึงนะครับแต่ผมใช้ยาหยอดตาคนนะครับหรือบางทีก็แล้วเป็นขี้ผึ้งนะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ มีประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ เพื่อนๆที่มีคำถามนะครับ ก็ฝากข้อความไว้ที่ inbox ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับอะไรที่ผมรู้ผมตอบได้ผมก็จะตอบให้นะครับ แต่เรื่องบางเรื่องอ่ะถ้าไก่ไม่ได้อยู่ในมือเนี่ยผมตอบไม่ได้จริงๆนะผมก็จะบอกว่าผมตอบไม่ได้นะบางเรื่องเราต้องอยู่กับไก่เราต้องเลี้ยงไก่ตัวนั้นด้วยนะครับถึงจะตอบได้นะ ส่วนเพื่อนๆใน YouTube นะครับเพื่อนๆใน YouTube ก็เยอะนะครับ ก็ถ้าเป็นคำถามที่เพื่อนๆคิดว่ามันจะยาวอ่ะให้เพื่อนๆเข้ามาที่เฟซผมนะครับเข้ามาที่ Facebook ผมพิมพ์ว่าจาอดีตมือน้ำนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากข้อความไว้ที่ inbox ได้นะครับถามไว้ตรงนั้นอะไรที่ผมรู้นะครับผมจะตอบให้ อะไรที่ผมตอบไม่ได้ก็คือผมตอบไม่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นคำถามสั้นๆก็ถามไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับเพราะว่าเผื่อบางทีมีเพื่อนคนอื่นมาอ่านแต่ถ้าคิดว่าจะเป็นคำถามที่ยาว ให้เข้ามาถามที่ inbox ได้เลยนะครับจาอดีตมือน้ำนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนนะบางทีเพื่อนเต็มแล้วเนี่ยเราก็ฝากข้อความได้ไม่เป็นไรนะถ้าผมมีเวลาเมื่อไหร่ผมก็ตอบให้นะถ้าผมตอบได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะ